สวัสดีครับผมแป๊ะผมจากพีวันสาขาขอนแก่นนะครับวันนี้ผมมากับซับบ็อกเป็นยี่ห้อ MTX นะครับ รุ่น IB 800X MK2 นะครับตัวนี้จะเป็นตัว 800X เวอร์ชัน2นะครับ นี่ครับเป็นซับบ็อกขนาด8นิ้วนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวในกล่องจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ แกะกล่องขึ้นมาแล้วนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับตัวซับบ็อก MTX นะครับรุ่น IB 800X MK2 นะครับ ตัวนี้นะครับ ดีไซน์ออกมาได้สวยงามลงตัวเลยนะครับ มี power amp ในตัวครับผม ตัวนี้ครับจะมีกำลังขับอยู่ที่180 วัตต์ RMS นะครับแล้วก็จะมีกำลัง ขับ Max Power อยู่ที่450 วัตต์ Max Power นะครับตัวนี้ แล้วก็จะประกอบไปด้วยตัวปรับ boost bass นะครับ ชุดสายครับผม boost bass ครับ ชุดสายไฟแล้วก็สายกาวนะครับ ฟิวครับผมสำหรับติดตั้งครับ หางปลา แล้วก็ตัวเป็นปลั๊กสำหรับต่อ High Power นะครับ ขายึดครับผม คู่มือการใช้งานนะครับรายละเอียดสินค้านะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นใบรับประกันสินค้านะครับ ตัวนี้จะขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาวัดดูกันเลยนะครับความกว้างความยาวความสูงนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาวัดขนาดของซับบ็อก8นิ้ว MTX รุ่น IB 800X MK2 เลยนะครับว่าจากความกว้างความยาวความสูงเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้นะครับ สำหรับความกว้างนะครับอยู่ที่25 เซนครับผม ความยาวอยู่ที่35 เซนนะครับแล้วก็ความ สูงอยู่ที่7 เซนครับผม ตัวนี้นะครับซับบ็อก8นิ้ว MTX ดีไซน์ออกมาได้สวยงามลงตัวเลยนะครับ สำหรับนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ P1 ขอนแก่นแล้วก็ P1 ทุกสาขาได้ทั่วประเทศเลยนะครับโทร 0821215733 นะครับหรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com เลยนะครับขอบคุณมากครับผม